บัวเอกกับน้องพลอย พี่บัวเอกกับน้องพลอยออก เข้าฝูงวันแรก ก็ว้าวุ่นหน่อยครับ ดู <laughs> ดูน้องพลอย น้องพลอยเกิดได้2 วัน แข็งแรงครับ พี่บัวเอกนั้นเกิดวันที่20 24 5 วัน บัวเอกได้5 วัน พลอยนี่ได้2 วันเอาละพลอยลงโคลนจมโคลนแล้ว แข็งแรงทั้งคู่เลยนะครับ ตัวเท่ากันเลย บัวเอกกับพลอยนี่ตัวเท่ากันเลย แต่แม่นี่ตัวคนละเรื่องเลยนะ แม่คนละเบอร์เลยครับ ดูดิแม่บัวทองตัวเล็กกว่าแม่มุกเยอะ เอาละเอาละเอาละโอ้เนี่ยเห็นไหมแข็งแรงพี่น้อง แข็งแรงมากควาย ลูกพ่อคราวทั้งคู่เลยนะครับ ลูกพ่อคราว นี่ ปล่อยเข้าฝูงเลยครับ ใจดำเลยวันนี้ นั่น ไม่รอ5 วันละ เพราะว่าน้องพลอยแข็งแรงมาก แข็งแรงผิดจากควายทั่วไปเลยครับ เกิดได้2 วันเดินทั่วคอกเลย นะเดินไปทั่วเลย ถ้าไม่ติดมุ้งนี่ก็ น่าจะออกเล่นน้ำนู่นแหละ ผมเลยปล่อยเลยครับ ไม่สนใจ <laughs> ไม่ต้องรอ5 วันแล้ว สายสะดือเขาแห้งแล้วด้วยครับพี่น้อง สายสะดือแห้งเร็วมาก เพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวสายสะดือจะแห้งเร็ว นี่ แล้วแม่เขาไม่มีโอกาสได้เลียด้วย เราเจ้าชาญทาเอาขี้ทาตลอดนะครับ ทา ทุกวันเลย เกิดได้2 วันก็ทา2 วัน โอ้โหน้องไอ้เจ้าบัวเอกนี่ขี้เยอะมากครับ ขี้กองใหญ่มาก นั่นนะเมื่อกี้ขี้ไปแล้วรอบหนึ่งออกมานี่ขี้อีกรอบแล้ว แม่เขาก็ลงเล่นน้ำเล่นโคลนเพราะว่าไม่ได้เล่นโคลนมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะคลอดลูกก็5 วันแล้ว ก่อนคลอดอีก 3-4 วันอีก ดูครับพี่น้องเขาขี้กองเบ้อเริ่มเลย ขี้สีเหลืองเป็นนมเลยนะครับ ขี้ออกสีเหลืองเป็นนมเลย เมื่อเช้านี้เจ้า น้องพลอยก็ขี้แล้วครับขี้แล้ว เวลาเช้าขึ้นมา เราก็ต้องดูพฤติกรรมของลูกสัตว์เรานะครับ ว่าเขาขี้ไหมอะไรต่างๆ สุขภาพเขาแข็งแรงดีไหม เราก็ต้องคอยดูเนาะ นี่คือเราติดตามดูตลอดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยออกทุ่งกว้างแล้วนะพี่น้อง จะปล่อยไปกับแม่แล้ว คือหมายความว่า ปล่อยให้ออกไปกินหญ้ากับแม่ ไงลูก บัวเอก บัวเอก แม่ทิ้งหนูเหรอ สายสะดือแห้งหมดทั้งคู่แล้วนะครับทั้งพี่ทั้งน้อง บัวทองลูกหนูอยู่เนี่ย สร้อยเพชรเล่นกับน้อง ปีนี้ได้4แล้วนะครับ มี เพิ่มโชคแจ่มแจ๋ว นะแล้วก็น้องพลอยแล้วก็เนี่ยครับเจ้า บัวเอก ที่จริงก็ยังมีที่ไปอยู่กับน้องพรตัวหนึ่งเนาะ ตัวนั้นก็ ตัวผู้นะครับตัวผู้ รอบนี้ผมปล่อยเร็วนะปกติ5วันนู่นแหละครับ5วัน7วันแต่รอบนี้ ดูแล้วเขาแข็งแรงครับเดี๋ยว ดูว่าถ้าพรุ่งนี้เดินไปกับฝูงได้ผมก็จะปล่อยไปแปลงใหญ่เลยครับให้ไปหากินหญ้ากับแม่เลย แต่ถ้าดูแล้วถ้าเขายังไม่แข็งแรงก็ยังจะเก็บเอาไว้ก่อน ดูว่าแต่เจ้าบัวเอกนี้สบายครับบัวเอกนี้วิ่งได้แล้ว วิ่งตามแม่ได้แล้วส่วนน้องพลอยนั้นยังต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนิดหน่อย ของผมก็ยังเหลืออีก4แม่นะครับที่จะคลอดเดือนเมษา เมษานี่จะคลอด4แม่มียายมีน้องปิ่นมีน้องถุงทองแล้วก็มีน้องพุนพิน โน่นพุนพินก็อ้วนตับเลยครับ นี่ครับบรรยากาศในคอกควายตอนนี้คือกลับมาจากกินหญ้าแล้วนะครับ10 โมง ผมปล่อยไปตั้งแต่7 โมงนะครับ10 โมงก็จะเอากลับมาเพราะเขากินกันอิ่มแล้วก็จะกลับมานอนพัก แต่จะไม่ได้ปล่อยไว้ในแปลงหญ้าทั้งวันนะครับเป็นการถนอมแปลงหญ้าไม่ให้หญ้ามันโทรมครับไม่ให้แปลงหญ้าโทรม เนี่ยเขาเป็นลูกควายในคอกเนี่ยพอปล่อยออกแล้วบรรดาป้าป้า บรรดาป้าป้าบรรดาน้าน้าพี่ๆเขาก็ไม่รังแกลูกควายนะครับเขาจะช่วยกันเขาจะดูแลช่วยกัน ไม่มีตัวไหนรังแกนะครับ เป็นอะไรที่ มันเหมือนเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่น้องเขาก็ดีใจนะครับเห็นเด็กๆเขาก็ดีใจ มันลักษณะครอบครัวเดียวกัน